แล้วตอนนี้ล่ะอะโสดไม่โสดอะเร็ว
ตอนนี้ถ้าพูดตรงๆก็คือ ไม่โสดสนิทอะมีคุยอะถ้าบอกโสด100%ก็คือตอแxx แล้วอะ
อ่า
เออ เอออันนี้พูดตรงว่ามีคุยเหมือนกันพี่
ก็คือว่าไม่สนิทโสดแบบไม่สนิทมีคนคุยแต่ยังไม่ได้
ใช่มีคนคุยที่ดูอยู่
ลงสถานะ
ใช่ครับ
คุยนานยัง
ประมาณสี่โอ้คนนี้ประมาณ8 เดือนกว่าแล้วพี่
8 เดือนแต่ก็คือสนิทคนเดียว
ใช่ครับ คุยคนเดียวคุยทีละคนละทีละคนละเพราะว่า
คนเดียว คนเดียว
ที่ผ่านๆมามันเหนื่อยมากพี่ ชอบชีวิตสงบพี่
เนอะ
ใช่เวลาคนเราเวลามันเจอเหตุการณ์ที่แบบว่า ผมไม่ชอบให้ผู้หญิงมาเช็คผมด้วย
อืม
ง่ายๆแล้ว
ก็ถ้าไม่อยากให้เช็คเราก็ต้องไม่ทำตัวให้น่าเช็ค
ใช่ ถ้าไม่อยากให้เขาเช็คเราก็ต้องทำตัวแบบไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีต่อความสัมพันธ์นะครับ
ใช่ไหม
ตอนนี้ก็เลยแบบ ไม่ยุ่งเลย
สบายสบาย
สบายสบายแล้วรู้สึกว่า happy ด้วย
อย่างของเราแหละ8 เดือนละเราคิดว่าเราจะมีการขอเขาเป็นแฟนไหมหรือว่าก็จะ อยู่ไปอย่างนี้ไม่ต้องมีสถานะ
ผมว่าถ้าที่ผมทำตัวหรือว่าที่ผมทำอะไรให้มันชัดเจนมากแล้วพี่คือเราก็ไม่ได้คิดจะศึกษาใครใหม่แล้วเราก็ให้เขาเป็นที่หนึ่งเสมออะไรเงี้ยแต่ว่า
แต่บางคนผู้หญิงบางคนน่ะอยากชัดเจนเช่น
อืม
รู้ว่าเธอทำดีรู้แต่เราเป็นอะไรกัน
อ่าก็เดี๋ยวรอให้มันมั่นใจมากกว่านี้สักนิดนึงก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวหน้าแหกเหมือนกัน
อ่าก็อาจจะขอแล้วจะเปิดตัวไหมเปิดตัวไหม
<laughs> ครับพี่ จริงๆผมก็เปิดได้นะเวลาผมมีแฟนผมก็เปิดตลอดแต่ก็ต้องถามผู้หญิงด้วยว่าเขาอยากเปิดไหมเพราะว่าบางทีมันมีเรื่องราวที่เกินกว่าเราสองคนครับพี่เหมือนกับว่า
อ่า
จะมีคนจับสังเกตแล้วก็สนใจเป็นพิเศษอะไรเงี้ยบางทีคนที่เขาอยู่
เปิดมันก็ดีนะ
นอกวงการเขาอาจจะแบบ
อย่างอะไรที่เราไม่รู้อะเราก็รู้เพราะว่าตอนเราเปิดนี่แหละ
<laughs>
โดยส่วนตัวที่เคยผ่านมาก็คือตอนแรกก็ไม่ได้จะเปิดเพราะว่าคิดว่าแบบเรื่อยๆดีกว่าเรื่อยๆ
ครับพี่
เรื่อยๆอะไรเงี้ยปรากฏมันมีเหตุการณ์เอาเปิดขึ้นมาปุ๊บพอเปิดมาปุ๊บ ตื่นเช้ามาก็ปิดเลยกูก็เลยได้ฉายาแม่แพท 8G ซึ่งกูไม่ได้อยากเป็น 8G 10G
อ๋อคือถ้าเปิดแล้วมันจะมีอะไรให้รู้เยอะกว่าเดิม
ก็คืออ่ะเธอฉันเปิดตอนประมาณเท่าไหร่ 2-3 ทุ่ม
ครับพี่
ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 2-3 ทุ่มฉันเปิดใช่ไหมฉันก็เปิด 2-3 ทุ่มทุกคนก็อุ้ยฮัลโหล
เออ
เฮือ หลังจากนั้น7 ชั่วโมงกูตื่นขึ้นมาปิดความสัมพันธ์ค่ะฉันเปิดขึ้นมาปิดความสัมพันธ์แล้วคนบอกอุ้ยเปิดแล้วปิดแล้วคืออะไร ไปอ่านในคอมเมนต์ไงคนก็แบบมาเมนว่าเอ๊ะเหมือนยังเห็นเขาอยู่กับคนนั้นเอ๊ะแล้ว
อ๋อ
คนนั้นเอ๊ะตกลงอ้าว
อื ม
อ้าว อะไรกันคะอะไรกันคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
ปิดเลย
ปิดความสัมพันธ์ กูก็เลยได้อะไรจ๊ะ 8G ก็คือบางทีเปิดมันก็ได้รู้อะไรในสิ่งที่เราแบบ
8G อืม
ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีแผนจะแต่งงานไหมคะคาสโนวา
จริงๆอยากแต่งนะพี่ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วอยู่ที่คนข้างๆเนี่ยยังไม่พร้อมสักที
ข้างไหนข้างนี้เหรอ ข้างนี้เหรอ?